กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้ายายวีพาเลาะ LIFESTYLE นี่พาทุกคนมาเลาะป่าเลาะเขาอีกแล้วจ้า ป่าเขาทุกคน มาเก็บเห็ดมันปูจ้าทุกคน โอ้คนอ่ะ เห็ดนาแลทุกคน นาแล ดอกงามๆจ้า มา มาหวัดกับมาเก็บจ้า ไอ้โมเมนต์น่าจะ หน่อยก็บ่เอานะ นี่งามจ้าทุกคน เห็ดตะปุอีจ้ะ ทุกคนนี่จ้าเห็ดมันปูอีกชนิดหนึ่งจ้าเพิ่นเพิ่งเกิดจ้าเพิ่นสิเกิดอยู่น้ำไต่นี่ทางทางเขาของสิจ้า <coughs> ขอไปจ้าทุกคนนี่ สิเกิดอยู่ตีนเขาของเสีย จ้า เห็ดมันปูแท้แล้วทุกคน จ้า กินได้ แต่มันหน่อยพอทุกคนอย่าวิเอาอีกสายพันธุ์หนึ่งจ้า หัวหน้าแลทุกคนเพ่ ดอกไงยักษ์อลังการ แต่ว่าเน่าทุกคน ขากวงหมดละ มาที่นี่ออกหลายทุกคน จ้า งามๆเห็ดขาวกันละมาจ้าทุกคน เก็บเห็ดมันปู ไต่เขาขึ้นมาบริพักเลยจ้าทุกคน สว่างมากจ้า อุ้ยงามจ้าเห็ดอันชนิดนี้จ้ามันปู ยายวีเห็นทางสวีเดนเพิ่นเก็บหลายอยู่จ้ะเนี่ยทางนี้ พันนี่นะ แต่ทางสาย ที่ยายวีเห็นมานี่สามสายพันธุ์แล้วจ้ะ แต่ว่าอีกสายพันธุ์หนึ่งมาได้เห็นเทีย <coughs> มีสี่สายพันธุ์จ้ะนี่ จ้ะงามๆทุกคน จ้ะไปต่อมันหมานจ้ะทุกคนกล่องไหมเออได้จ้ะ อันนี้น้อยโพดจ้ะทุกคนจ้ะนี่ สีไหมสีกล่องไหมก็เป็นสีฮะหรือว่ามีแดดบ่ มันบดจ้ะ น้อยเฝ้ากระตาไว้ มาน้อยกีฬาเฝ้ากระตาได้ไงนะฮะ ทุกคนเห็ดห่างๆแต่ว่าก็โซกกับหมานอยู่จ้ะทุกคน ได้พอเกี่ยงอยู่นะทุกคน ถึงคือห่างก็ได้ทุกคนมาตรงนี้เป็นเวิ้งเลยจ้ะเดี๋ยวยายวีขอเก็บไปใหม่ออกก่อนพี่จ้ะเห็นบ่ เป็นเวิ้งเลยทุกคนนี่เห็นบ่ เฮีย อาทิตย์ที่แล้วว่าได้ออกนะจ๊ะหมองนี่ จ้ะเก็บทุกคน ได้รูปไปหมดแล้วทุกคนเลย งามจ้ะ โอ้ยบนขาเพิ่น เข้ามาลึกๆแล้วนะทุกคน บอกคอยขออภัยด้วยทุกคนเพราะว่ามาผู้เดียวมื้อนี้ เพราะไงแต่ลิกรถพังจ้ะ บ่รู้รถเป็นหยัง จ้ะอันนี้ก็ยังบ่เอาทุกคนนี่ ปิดไปอีกก่อนมันสิเกิดอีกจ้ะ เดี๋ยว ผุ่นผุ่นซุ่มนึงทุกคน โอ้ได้เป็นกลุ่มเลยจ้ะทุกคนพี่ กิรากูดอะไรกูด มาหน่อยเป็นกระเลียวมาหาเลียวหลังจ้ะทุกคน โอ้ยเห็นเราข้างล่างคุณทุกคน เดี๋ยวจะพาลงไปข้างล่างจ้ะ เอา พี่จ้าเบิ่งทุกคนเบิ่ง โอ้ยหมานคักมื้อนี่ นี่จ้าทุกคนเบิ่งกล่องเดียวไหมหมานคักจ้า บนกล่องพี่ทุกคน โอ้ยบางเพิ่นกำลังเกิดพี่น้องพี่ อืม ได้ถ่ายรูปไปหมดแล้วพี่น้อง จ้า ดอกใหญ่อันนี้น้อยจ้าประกองไว้ก่อนทุกคนให้มัน ปิดไว้ ทุกคนเบิ่งเห็ดแหด งามคักทุกคนเบิ่งขามันพุ่นน่ะ เพิ่นว่ามันกินได้นะทุกคน มันจะเป็นอันอะไรนะมิ้วมิ้วเพิ่นว่าสิเป็นนมจ้ะขีดแล้วมันจะเป็นนม นั่นแม่นอีหลีจ้ะ กินได้แต่ว่าอุ่นเกนิสปายายบีดอกนี่ใหญ่ทุกคน ใหญ่เบิ่งขาเพิ่น ถ้ากินจ้ะทุกคน เพีย อันนี้น้อยบ่เอาจะเก็บไว้มันเกิดอีกทุกคน เจวีบ่ได้ขึ้นไปเทิงพุ่นเลยนะทุกคน ลงมาตำจ้ะ ลงมาตำ ทุกคนมาเบิ่งเพีย โอ้ย ไฟไหม้ปิด นี่ทุกคนเห็นปะ ถ่ายรูปไปหมดแล้วทุกคนขอถ่ายรูปจักหน่อยเนาะเฮ็ดปลูกคลิปงามค่ะบ่พี่น้องเบิ่งขาโผล่ออกมาจากไอ้ นี่จ้าใบไม้ เพียทุกคนเบิ่ง รุ่นนี้เนาะทุกคนเบิ่งไง ขาแสบแล้วทุกคน อาหารจ้าพี่ทุกคนเบิ่ง อันนี้ก็น้อยบ่เอาจ้าทุกคน ปิดไว้ หน้าแรงงามๆพี่น้อง ดอกนี่เอาบ่เนาะนี่ เอาจ้า หน้าแรงงามเลยจ้ะทุกคน อืมค่ะทุกคน บานจ้ะอุ้ย แมงอันนี้ห่างๆแต่กระโซกกระมานทุกคน ขาบ่ใหญ่ ดอกนี้นะ ขาบ่ใหญ่ มึงเป็นกำลังเกิดทุกคนพี่ ยังบ้านเก็บทุกที นี่ก็น้อยอยู่นะทุกคน ขาบ่ใหญ่จ้ะ ขาบ่ใหญ่ อยากได้ขาจั่งสิทุกคน น้อยจ้ะ อันนี้โอเคมากเลยนี่ เบิ่งขา น้อยไม่เอาทุกคน พี่เพิ่นโผล่ขึ้นมาแล้วทุกคน อืมขาอีพ่ออีแม่ เบิ่งพี่น้องพี่ นี่หลีอยู่ในใบไม้ทุกคน นี่จ้ะ ขายาวมากเลยมองนี่ บางมองขาน้อยๆทุกคน นี่ยังบ่ทันเอาทุกคน มางวดหน้าก่อนเนาะ ใบไม้ปิดทุกคน ได้ใบไม้ปิดขาใหญ่ทุกคน ถึงจะน้อยขาใหญ่ๆยาวๆจ้ะ เกิดอยู่เงาไม้ทุกคนนี่ อันนี้สิดอกสีม่วงๆนะทุกคนนะ คนละสายพันธุ์จ้ะบาง แต่ส่วนมากที่ยายวีเก็บสิมีลีลา เขาเอิ้นลีลาอิหยังบ่ล่ะทุกคนภาษาเยอรมันจ้ะยาวๆเพียอวบไหมจ๊ะ มาจ้าทุกคนห่างๆแต่ว่า กับหมานนะทุกคน พี่เมืองดอกเพิ่น ปาดเมืองขาพี่น้อง ว้าย ขายักษ์ขาใหญ่จ้ะ เพีย ใส่ละอีกดอกหนึงดิ มาเด้มาเด้ ได้กินในอยู่บ่นี่เพิ่นนี่ ฮะ พี่เบิ่งแหน่ อีพ่ออีแม่ข่อย ขาแม่ทุกคนอุ้ย สุดยอดเลยจ้ะ อือหือพี่น้องเห็นบ่อยู่ไกลจักหน่อยเด้อจ้ะนี่เด้อ เพีย อุ้ยขาแม่ ว่าอยากยุ้มย่านดอกมันหักทุกคน เอามากองไว้ใกล้กับตาก่อนให้สิตัดขาหมานคักหมานเนี่ยทุกคนมานี่ ทุกคนเพีย เป็นเวิ้งเป็นเวิ้งไปจ้าทั้งพุ่น ปาดพี่น้องเพีย เพีย กองไว้ทุกคน ที่พี่จะล้มเล็มเจ็บให้พี่น้องเพิ่งว่ากองอุ้ย นี่อยากได้เห็ดสายพันธุ์นี่จ้าแซ่บอร่อย กองมันเร็วขออภัยด้วยทุกคนเลย มาลีอยู่พี่ นี่ทุกคนนี่มองนี่ล่ะ ถ่ายรูปไปหมดพี่น้องเนาะ ก็รูป ปิดไฟพร้อมจ้ะทุกคน เดี๋ยวมันจะเกิดใหม่บ่ อยู่ต่ำอยู่คอยจ้ะ อันมันหน่อยก็บ่เอาทุกคนนี่ หน่อยคักหน่อยแน่ จ้ะหมานนี่อุ้ยขาพี่น้องเบิ่ง ขาตันมากใหญ่ได้อีกจ้ะนี่ คันบ่เก็บใหญ่ได้อีกขาใหญ่ยักษ์เลยจ้ะนี่ เพีย โอ้โหมันขากีฬา เกียเกียนิกเบก สุเอาทุกคนนี่ มางวดหน้าจ้ะทุกคน อุ้ย มึง งามจ้ะทุกคนดอกเดียว กำลังออกพี่น้องเพีย ยังบ่เอาดอกจ้านี่ กำลังออกจ้ะ จ้างามๆเบิ่งขาปุ่นน่ะอืม ปุ่นน่ะเต็มเลยพี่น้องน้อยๆแน่ๆจ้า เต็มจ้าเต็มเต็ม ทุกคนเบิ่งจ้า อุ้ยขามันงามคักงามใหญ่พ่อแม่ข่อย อย่ามาจ้าจ้า ปุ่นสุกหนึ่งทุกคน เกิดอยู่ใต้รากไม้ทุกคนอันนั้นน้อย ทุกคนดูดอกเห็ด งามเนาะมึงเนี่ย อืม สามดอก สาม หน่อยๆแน่ๆพี่น้อง อันนี้เอาจ้ะ งามทุกคนงาม จ้ะ ซุ่มนิดหน่อยบ่เอาทุกคน เดี๋ยวก็ขออภัย ยาม พุ่นกำลังเกิดทุกคนพุ่นเต็มเลย
จ้าทุกคนมาถึงบ้านเนาะยายวีก็ล้างเห็ดทำความสะอาดเห็ดจ้าทุกคน เห็ดเห็ดได้หลายกว่านี้จ้าทุกคนแบ่งให้หมู่ให้พวกน้ำจ้า เห็ดมันปูยายวีจะพาทุกคนมาเฮ็ดอาหารฝรั่งทุกคน บักเหล่าเนาะทุกคนภาษาเยอรมัน ส่วนผสมก็มีเส้นนุเส้นจังซี่จ้าทุกคนต้มเรียบร้อยก่อนแล้วก็มี กระเทียมกระเทียมพริกไทยผัดหัวหอม ผัดหอมๆจ้าใส่สเปกของคนเยอรมันพร้อมทุกคนสเปกก็คือหมูสามชั้นรมควันนะจ้าทุกคน อันนี้ก็อันนี้ผงคนอร์ทุกคน ที่ว่าเป็นอันผสมเนาะผงคนอร์ง่ายๆจ้ะทุกคนยุ่งยากก็คือเรามาผัดเฉยๆ ผัดอันหัวหอม ละโพเลนี่จ้ะทุกคน อันนี้ยายวีก็จะเอาเห็ดมันปูลงอุ้ยงามเนาะทุกคนเนาะเห็ดมันปูจ้าลงนี่ ลงใส่แล้วก็เอาไอ้ ซอสโปะจ้าแล้วก็ชีสโปะอีกเทียนึงจ้าทุกคน จ้าเมนูง่ายๆกันทุกคน เฮ็ดมาเก็บมามากินเนาะแต่ฝรั่งมันกินนำจ้าเฮาก็เฮ็ดอาหารฝรั่งนำจ้าทุกคน ไปจ้ารอไปเบิ่งว่าสิน่ากินบ่อุ้ยบางล้างทำความสะอาดแซ่บเนาะทุกคนเนาะน่าแซ่บน่าน่ากินจ้า เดี๋ยวห้อยๆแม่พี่น้องเพีย จ้าทุกคน มาจ้าทุกคนเรียบร้อยจ้า เห็ดมันปู บักเหล่านะ บักเหล่า
Oh, Auflauf.
ฝรั่ง เอาเหล่า บักเหล่าเอาเหล่ายะ Besser besser.
Backlauf ist ein kleines
Ah, okay.
Fluss.
Entschuldigung, ich habe nicht verstanden.
Es ist Auflauf.
Auflauf.
Käseauflauf.
อ่า โอเคจ้าไปไปกิน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังแกนากินเนาะ จ้าตัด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  โอเคจ้าขอตัวไปกินก่อนเด้อพี่น้องเมื่อยเก็บเห็ดมาบ่ได้กินให้โชว์แล้วจ้าเด้อ ขอบคุณที่ได้รับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะจ้าผู้ใดมารับชมวิดีโอยายวีก็ได้เนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า